สวัสดีครับผมวศินสุขใจดีหรือบูมนะครับผมตำแหน่งที่ปรึกษาด้านบริการ หรือ เอส เอ นิสสัน บิซ พี เค สาขาปิ่นเกล้าครับ หน้าที่การทำงานนะครับผมก็คือดูแลลูกค้าต้อนรับลูกค้านะครับผมให้คำปรึกษาในการซ่อมประสานงานในการซ่อมนะครับผมแล้วก็ส่งมอบรถคืนให้กับลูกค้าอายุงานนะครับผมสิบปีกับไทยรุ่งนะครับผมแล้วก็สี่ปีกับแบรนด์นิสสันนะครับ ความรู้สึกที่ได้รับรางวัลนะครับผมรู้สึกดีใจภูมิใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับอย่างไรก็ตามนะครับผมจะพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปเพื่อ ดูแลลูกค้าให้ดีที่สุดครับผม เคล็ดลับของผมนะครับหนึ่งต้องมีความกระตือรือร้นในการทำงานนะครับมีความอดทนความเพียรพยายามนะครับซื่อสัตย์ต่อตัวเองและก็ลูกค้านะครับแล้วก็พัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ก็อยากจะขอบคุณพี่น้องทีมงานนะครับคณะผู้บริหารทุกคนที่ให้การสนับสนุนที่สำคัญที่สุดก็คือขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจในการนำรถเข้ารับบริการที่นิสสัน บิซ พี เค ผมสัญญาว่าจะพัฒนาตัวเองนะครับให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปมากที่สุดนะครับผมขอบคุณครับ